ช็อกเลยค่ะ กระเบื้องดินเผาเป็นฝ้าขาวแบบนี้ แก้ไขยังไงดีค่ะ ปัญหาสุดปวดหัวนะคะของช่างและเจ้าของบ้านนะคะ ก็คือกระเบื้องดินเผาเป็นฝ้าขาวๆนะคะ หลังจากที่ปูผ่านระยะเวลาไปแล้วนะคะ เห็นแบบนี้ใจหายเลยใช่ไหมคะ นี่คือปัญหาของฝ้าขาวบนกระเบื้องดินเผานะคะ หลังจากการเคลือบค่ะ ปัญหานี้นะคะทำให้ช่างปวดหัวสุดๆ เพราะว่าขัดก็ไม่ออก ล้างก็ไม่ออก แถมถ้าขัดแรงไปนะคะ ผิวกระเบื้องก็จะพังอีกนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ อโยธยามีทางออกให้คุณค่ะ เรานะคะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษานะคะ ตลอดการติดตั้งนะคะ กระเบื้องดินเผาเลย ถ้าทำตามคำแนะนำของเรานะคะ รับรองปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างมือโปรนะคะ หรือเจ้าของบ้านที่อยากดูแลบ้านของตัวเองนะคะ อโยธยาพร้อมช่วยคุณนะคะ อย่าปล่อยให้ปัญหาฝ้าขาวมาทำลายความสวยงามของกระเบื้องดินเผาของคุณนะคะ ติดต่อเราอโยธยาวันนี้เพื่อกระเบื้องดินเผาที่สวยงามและไร้ปัญหาค่ะ